วิ่งไปแล้ว 28 เมตรด้วยความเร็ว
อันที่ 2มาแล้ว
100 ถ้ากดเบรกรถก็ยังวิ่งต่อนะครับ
5 ข้อเนาะ
เราต้องเผื่อเราต้องมองข้ามไหล่ตรงนี้
อบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ได้แล้วครับท่านผู้ชม
นะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวานะครับ
หลังจากอบรมก็จะได้รับการผ่านการอบรมนะครับ หลังจากนั้นก็นำไปยื่นที่ขนส่งนะครับ เพื่อสอบสมรรถภาพร่างกายและรับใบขับขี่ครับผม ขั้นตอนการอบรมใบขับขี่ออนไลน์เป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมไมนี่ชานอลนะครับ วันนี้คลิปข่าวมาอีกแล้วนะครับ เป็นวิธีการต่อนะครับ อบรมใบขับขี่ออนไลน์นะครับ เป็นการอบรมออนไลน์เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระบาดในตอนนี้นะครับ จึงทำให้กรมการขนส่งทางบกนะครับ มีการออกมาตรการนะครับ อบรมต่อใบขับขี่รถยนต์ออนไลน์นะครับ โดยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับ ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ไปที่ Chrome หรือว่าเบราว์เซอร์นะครับผม พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะครับ www.dltelearning.com นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่เว็บไซต์เลยนะครับ พอเข้าไปเว็บไซต์นะครับ ก็จะเจอคำว่าลงทะเบียนเข้ารับการอบรมนะครับ ก็จะมีขั้นตอนการต่ออายุใบอนุญาตขับรถยนต์นะครับ คลิกที่ปุ่มสีเหลืองเลยนะครับ ลงทะเบียนเข้ารับการอบรมนะครับ ก็จะเจอหน้าตาอีกหน้าตาหนึ่งนะครับ เป็นการกรอกรายละเอียดของท่านนะครับ โดยก็จะมีการกรอกทั้งเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เลขที่ใบอนุญาตขับรถนะครับ เป็นวงเล็บฉบับที่นะครับ วันที่ออกใบอนุญาตนะครับ แล้วก็วันสิ้นอายุใบอนุญาตนะครับ เลือกการอบรมนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันเป็นรถยนต์ ส่วนบุคคลนะครับ รถสาธารณะ แล้วก็รถขนาดใหญ่นะครับผม ก็ต้องเลือกให้ถูกชนิดด้วยนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถยนต์นะครับผม จากนั้นนะครับ การอบรมก็จะเริ่มทันทีโดยวิดีโอจะเริ่มเล่นเลยนะครับ ก็เป็นการ อบรมระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะครับสำหรับรถยนต์ทั่วไปนะครับ ในระหว่างนี้นะครับก็จะมีคำถามอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองชมวิดีโอสั้นๆกันก่อนนะครับ
ดีกว่าใช่ไหมครับเวลาขับรถตามหน้านะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนับนะครับว่าวิ่งไปแล้ว
ในระหว่างนี้นะครับก็จะมีคำถามอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะครับ ให้เราตอบนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูวิดีโอให้ครบ 1 ชั่วโมงนะครับ ห้ามละสายตาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีคำถามอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีคำตอบอยู่ในที่เราต้องตอบด้วยนะครับ 3 ข้อด้วยกันนะครับผม
28 เมตรด้วยความเร็ว
อันที่ 2 มาแล้ว
100 ถ้ากดเบรกรถก็ยังวิ่งต่อนะครับ
5 ข้อเนาะ
เราต้องเผื่อไว้เสมอสำหรับหลักการขับรถนะครับ
ครับพอท่านตอบคำตอบครบ 3 ข้อแล้วดูการอบรมจนครบ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีปุ่มด้านซ้ายนะครับ ให้คลิกกรอกข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าท่านได้รับการอบรมในครั้งนี้จริงนะครับท่านผู้ชม ซึ่งฟอร์มจะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นการกรอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขที่ใบอนุญาตขับรถนะครับ ฉบับที่นั่นนะครับ ที่อยู่ในบนบัตรใบขับขี่ของท่านนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่านะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะครับ ตามหน้าต่างที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะสามารถตรวจสอบสถานะการอบรมออนไลน์ของเราได้นะครับ โดยการคลิกนะครับที่ตรวจสอบสถานะการอบรมออนไลน์นะครับ แล้วหน้าต่างก็จะขึ้นมานะครับ ให้เรากรอก ตรวจสอบสถานะการอบรมออนไลน์นะครับ โดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็กรอกเลขที่ใบอนุญาตขับรถนะครับ ซึ่งก็เป็นฉบับที่นั่นเองนะครับ คลิกตรวจสอบสถานะนะครับ แล้วก็สถานะก็จะขึ้นมานะครับ ว่าท่านได้ผ่านการอบรมแล้วนะครับผมโอเคก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการอบรมออนไลน์นะครับ หลังจากนี้นะครับให้ท่านรอนะครับประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินนะครับ แล้วท่านค่อยไปยื่นต่ออายุ ที่ กรมการขนส่งทางบกใกล้บ้านท่านนะครับ โดยท่านต้องไปสอบสมรรถภาพร่างกาย และชำระค่าธรรมเนียมรวมถึงถ่ายรูปทำบัตรใหม่ด้วยนะครับผม ซึ่งหลังจากพรกฉุกเฉินยกเลิกนะครับ ท่านต้องไปภายใน 15 วันทำการนะครับผม เพื่อจะต่ออายุกับกรมการขนส่งทางบกที่สำนักงานนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการอบรมออนไลน์นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม เพียงเข้าไปเว็บไซต์ที่ปรากฏนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม Mainy Channel ด้วยนะครับ ผมก็จะคาบข่าว และก็สิ่งดีๆมามอบให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเค ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ